สนับสนุนโดยชาสมุนไพรทีมิก อันดับหนึ่งในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวาน
ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียวด้วย L'Oreal Total Repair ไฟว์
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
MFocus ครับรายการที่จะมาโฟกัสทุกเรื่องราวในวงการบันเทิงให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครแน่นอนครับ
ค่ะ ทางช่อง M Channel ค่ะ ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเห็นไหม้ฉันเจอเธอ
เย ดีใจ
ฉันติดติดขัดขัดดีใจหรือตื่นเต้น
ตื่นเต้นอีกแล้วนะครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
อ่าอ่าเธอไปไหนมาเออเขาบอกว่า
<coughs> เจอน้องหลิน เจอน้องหลิน น้องหลินแน่นมาก
เห็นบอกว่าอะไรแน่นแน่น
อะ แน่นแน่นมากคุณผู้ชมอาจจะติดใจ
เออ เออแล้วเธออะ
นะครับบอกว่า พักไว้ก่อนผมผมติดตาครับ
อ๋อยหลังไมค์วอหนึ่งเรียกวอสองคนที่บ้านบอกด่วนจ้า
<laughs> เมื่อวานเราพูดไปแล้วว่าเมื่อวานเราพูดเกริ่นถึงพี่ก้อยไปไง
ได้ข่าวว่าโดนฟงโดนฟ้อง ฉันไม่ได้หนีคดีนะจ๊ะ
ใช่ นึกว่าขึ้นศาลอยู่นะครับในในเคสที่โดน
เออ จำเลยที่หนึ่งเป็นฉัน
โดนฟ้องในกรณีเลียนแบบคุณแพนเค้กเขมมะนิดนะครับวันนี้
เบลล่าด้วย
มาอัปเดตอัปเดตหน่อยอัปเดตกรณีเป็นไงบ้างครับสำหรับ
อัปเดตอัปเดตค่ะ อ๋อก็ไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะ จริงๆ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาเลยสวยธรรมชาติ
<laughs> นี่เบลล่าใช่ไหมฮะเบลล่ามาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวหมายศาลมาอีกแล้วนะครับ
เออเออ เออ ถูกต้อง วันนี้จะเป็นเอมมี่แม็กซิมให้ดูค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับอ่ะวันนี้นะครับเราอยู่ด้วยกันนะครับกับพี่ก้อยนะครับและกีนะครับเรียกว่ากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเจอกันเมื่อไหร่นะครับต้องมีเรื่องเมาส์มันแน่นอนนะครับแต่ว่า
ค่ะ อืม โอ้ยฉันละเหนื่อยใจรอเลยตอนเนี้ย
ถูกแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องข่าวนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับย้ำนะครับว่าเรามี
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส นะครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับรวมไปถึงนะครับเบอร์นี้สามารถส่งมาร่วมชิงของรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับที่เบอร์
อืม
สี่สองสองหนึ่งสี่สี่สี่ ครับทักทายคุณก้อยหน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างข่าวข่าวนะครับคุณเบลล่าคุณเบลล่า
ค่ะ เรื่องโดนฟงโดนฟ้องเอ้ย
รู้ว่า
จริงๆก็ไม่ได้ดัดฟันนะคะเออผอมลงไม่ได้ฉีดค่ะ
ผอมลง นะฮะ
อะไร แอนตี้ศัลยกรรม
อันนี้เลยกันแล้วเรื่องกรณีที่ไม่ค่อยแบบเออไม่ค่อยรับงานฟรีรับงานรับงานการกุศลนะฮะ
เออ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายละครจนเดินขึ้นว่าอีกแล้ว ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะนี่นี่พี่ก้อย
เออ
MFocus ของเรานะครับอ่ะวันนั้นผมเจออีกแล้วผมเจอคนที่ดูรายการของเรา
โอ๊ย เออ อ่ะ ค่ะ
เขาพยายามจะถามนะเออเนี่ยคนที่แบบขาวๆปากแดงๆเนี่ยคนนั้นน่ะชื่ออะไรผู้ชายผู้ชายเดินมา
อืม อืม ปากแดงแดงจะไว้
ผู้ชายอันนี้เรื่องจริง
อ่ะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
บอกไปเลยว่า
เขาบอกว่าโอ้โหน่ากินมากเลย
เอออย่าแตะนะ เดี๋ยวเนื้อร่วง
โอ้โหอย่าแต่นะเคี้ยวยากบอกเรื่องนี้เคี้ยวยากนะ
เธอ เดี๋ยวต่อไปนะเบรกหนังคุณผู้ชม สี่สิบ กับ ยี่สิบ มันทำยังไงมันรักกันได้นะเออคนเรามันต้องเป็นแบบนี้ด้วย
เออเดี๋ยวรอดู ถูกต้องนะครับในช่วง Movie Focus
มาเข้าข่าวเถอะเธอ
อ่ะมาที่ข่าวแรกดีกว่าครับเรื่องนี้นะครับสำหรับพระเอกเขาเรียกว่าพระเอกขี้เหวี่ยงหรือเปล่าคนนี้
ค่ะ อืม อ๋อยเขาอยู่มานานแล้วนะ
เขาอยู่มานานจนเขาเป็นขี้เหวี่ยงขี้วีหรือเปล่า
ขึ้นหม้อนะเธออย่าบอกนะ
คุณปอทฤษฎีครับล่าสุดนะครับมีข่าวว่าเขาเป็นพระเอกนี่ไงพระเอกบ้านทุ่งนะครับเขาก็มีข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมีพระเอกน้องใหม่เนี่ยขึ้นมาแซงหน้ากันหลายเรื่องไม่ว่าจะโหรุ่นใหม่มาเยอะจริงนะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ยจุฑาเทพ บ้านนี้นี่โอ้
เจมส์จิเจมส์มาก
เธอพระเอกช่องสามละสามค่ะตอนนี้บอกได้เลย
กวาดเรียบ กวาดเรียบนะฮะเขาบอกว่าตอนทำให้คุณปอเนี่ยโดนมองว่าเป็นพระเอกขี้เบื่อขี้เซ็งนะครับแถมชอบเหวี่ยงด้วยในการแสดง
ค่ะ อืม อ่า
หรือว่าอยากจะออกไปใช้ชีวิตกับคนรักหรือเปล่า
เฮ้ยคุณโบเหรอคะ
อ่า เอ้คุณโบเป็นใครครับ
คุณโบเหรอคะเป็นพิธีกรช่องทรูอะค่ะ
คุณโบ ช่องทรูนะ
ที่เราสายอยู่ช่องเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
เอ๊ยยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปถามหน่อยว่าเขาโดนเมาส์อย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงรวมไปถึงนะครับเรื่องราวของคุณโบ
โอ๊ย ค่ะ อืม ถูกต้องเห็นบอกว่าเขาบอกว่าโสดโสดได้ยังไงในเมื่อมีคุณโบอยู่เคลียร์หน่อยค่ะหนุ่มปอ
นะคุณโบช่องทรูใช่ไหมฮะ ใช่
ไม่เห็นเคยได้ยินเลยครับ ถ้ามันมีจริงๆก็คงไม่รู้จักผมหรอกครับคนนั้นนะครับผมคนมองแบบนี้คนหนึ่งคนหรือว่าคนหลายคนถ้าสมมติคนหนึ่งคนผมไม่ซีเรียสครับ อือไม่จริงก็ยังยัง ถ้ามีต้องบอกไม่ต้องห่วงกะว่าสักร้อยล้านแล้วก็จะเลิกครับผม
อ๋อยบอกว่าโสดได้ยังไงบอหนึ่งเรียกบอสองโบจ๋า
ลองโทรไปเคลียร์เลยไหมครับ
เฮ้ยบอกโบดีกว่าเนาะ
คุณโบโทรวิชั่น
จริงๆแล้วอะเขาไปไหนมาไหนก็ไปกับโบตลอด
อ่าแต่เขาอาจเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเจ๊เช็คข่าวดีหรือเปล่า
เอ อ ถูกต้องอุ้ ยเพื่อนกันจับมือกันได้
จับมือกันได้โอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วจับมือกันได้ด้วย
เออ เอ อจับมือกันได้
เรียกว่าถ้าต่อสาธารณชนจับมือกันได้
ได้เออ
และถ้าคนไม่เห็นล่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่รู้ค่ะหลังไมค์คิดเอาเอง
อันนี้ข่าวต่อไปนะครับเรียกว่ากระแสแรงยังดีไม่มีตกนะครับเรียกว่าเป็นข่าวทุกวัน
ค่ะ อีต้อมห้วยขวาง
อีต้อมเรียกพี่เจ๊นะครับว่าคุณต้อมห้วยขวางดีกว่า
เขาบอกเขาเป็นเขาชื่ออีต้อมห้วยขวาง
อีต้อมห้วยขวางนี่ใครครับชื่อจริงนามสกุลจริงของเธอ
เอ อเอมมี่แม็กซิมของเรานี่เองคือจะบอก
ถูกต้องนะชื่อในวงการคือเอมมี่แม็กซิมชื่อจริงเขาว่าเปลี่ยนมามันชื่อคุณอมรวรรณแล้ว
เอ อ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน เออเขาบอกว่าอย่าใช้เอมมี่แม็กซิมเดี๋ยวแม็กซิมเขาจะเสียหายคือจริงๆแล้วหรือเรียก
ใช่ ไม่มีอะไรเสียหายไปกว่านี้แล้วครับ
หรือเรียกอีกคำหนึ่งว่าอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมฟังดี
ครับ
อีต้อมห้วยขวาง
ใช่ตอนแรกผมตกใจนะไอ้ต้อมห้วยขวางนี่อยู่แถวบางขวางหรือเปล่าถ้าบางขวางนี่มันคุงนะติดคุกอยู่นะครับแต่ไอ้ต้อมไอ้ต้อมห้วยขวางนี่
เขาบอกเลยค่ะ เขาคือชื่อตอนเข้าวงการแรกๆ
ครับ อ๋อ
พี่คะเขาบอกเลยเวลาจะสัมภาษณ์อยู่พี่คะพี่นะคะทุกคนหนูอะค่ะ
เขาทำหน้าแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยพี่คะหนูเนี่ยอีต้อมห้วยขวาง
ครับ ชี้หน้าตัวเองด้วยโอ้โห
โอ้ยฉันชอบฉันชอบนะเขาเป็นคนที่แบบอืมเปิดเผยจริงๆ
เออ เปิดเผยจริงใจ แรงและแซ่บมาก
ถูกต้อง
จริงๆถ้าใครได้ลองถ้าใครได้เจอนะครับบอกได้เลยว่าเธอคนนี้แซ่บมาก
อืม อ่ะ เราเมาไปขนาดนี้เราอยากรู้คุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าเอมมี่แซ่บขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ตัวเอมมี่ดอกมันใหญ่มากเลยค่ะ เมื่อกี้เห็นแล้วพี่โดมเดินข้างหลังพอดีเลยไอ้ยะพอดีมีคนเขาออกมาพูด บอกว่าเอมมี่เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีคนมายึดรถแล้ว บอกว่าอ่ะเอมมี่มีเสียซื้อรถให้ ขอโทษนะคะเอมมี่ซื้อรถคันนี้เองด้วยน้ำพักน้ำแรงของเอมมี่ให้ถอนคำพูดของพี่เดี๋ยวนี้นะคะรถคันนี้ซื้อเองชื่อเอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์ค่ะ ไม่ได้เล่นของค่ะ ถึงแม้ว่าหนูจะหน้าปลาร้ากันหน้าปลาร้าเงินล้านนะคะ อาจารย์คะหนูไม่ได้เกาะอาจารย์นะคะ แต่อาจารย์ก็หยุดเกาะค่ะพอ
แซ่บปะล่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าแซ่บจริง
แซ่บมากนะครับเขาบอก
คนนี้ตอบเนี่ยแซ่บแซ่บ
แล้วเขาก็ยืนยันนะครับเขาบอกถึงเขาจะเป็นปลาร้านะครับแต่เขาก็เป็นปลาร้าเงินล้านนะครับคุณผู้ชมนี้
ค่ะ เออ โอ ยถ่าย่แบบทีนึงค่าตัวแพงนะจ๊ะหลักแสนขึ้น
โอ้เขา เขาเขาทำมาขนาดไหนครับ <laughs> มองไป
ช่างมันเถอะเออคน
สำเนียงได้
ทำเนี่ยนะ
นะครับแต่รูปลักษณ์ไม่ได้
ไอ้คนเราอ่ะมันก็ต้องมีความอร่อยที่แตกต่างกันจ้า
<laughs> ไอ้ยะ
อย่าลืมนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าเจอเอมมี่เรียกเลยค่ะอีต้อมห้วยขวาง
เออ คุณต้อมดีกว่าแล้วก็คุณต้อมว่า
เออเออก็เขาบอกให้เรียกเขาอีต้อมมาที่ข่าวข่าวหนึ่งก่อนเลยค่ะข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่เมาไม่ได้
อ่ะ ไม่เมาไม่ได้จริงๆนะครับเรียกว่าถึงรักจะจบแต่ว่าความรู้สึกยังไม่จบ
เอ้ยเป็นฉันน่ะถ้าฉันเลิกแล้วฉันสวยขึ้นฉันก็เอานะ
เออ เอาไหมสำหรับคู่กรณีนะครับมาริโอเมาเลอร์และสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะครับล่าสุดที่เลิกลากันไปนะครับแต่ว่าเขาก็ยังโพสต์อินสตาแกรมบ่อยๆนะครับ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ใครโพสต์
เออนี่เลยกุ๊บกิ๊บพูดนะล่าสุดเขาโพสต์ว่า
กุ๊บกิ๊บอืม
all my memory is you นะครับนี่เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยพอเลิกเรียนจะรีบวิ่งออกจากโรงเรียนให้เร็วที่สุดเพื่อออกเป็นคนแรกไปหาคนคนหนึ่งที่รออยู่
อื ม ค่ะ พอกุ๊บกิ๊บพูดเสร็จปุ๊บใช่ไหมนักข่าวก็แห่ไปถามมาริโอเลยว่า
ครับ ประเด็นไง
กุ๊บกิ๊บพูดแบบเนี้ยมาริโอรู้สึกยังไงอยากรู้หรือเปล่า
อ่า อยากรู้สิครับว่ามาริโอเนี่ยจะกลับไปกินข้าวกล่องเก่าหรือเปล่านะฮะเราไปฟังมาริโอกันเลยครับ
อ่า อ่า ค่ะ
ผมไม่ทราบผมไม่ได้ดูเลยครับ มีติดต่อบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าโอโอไม่บางทียุ่งครับอินสตาแกรมตัวเองโอยังไม่ค่อยอัพเลยฮะอย่างตัวเองก็เป็นเหมือนกันเพราะว่าเราเราคบกันมานานครับ แล้วเรายังพูดคุยมีครับแต่ว่าถ้ากลับไปสู่จุดเดิมคงคงคงจะยากครับ
เขาบอกว่าคนคบกันก็มีบ้างมาริโอตอบเลยไอ้ยะ
เอ๊ยยังไง คำว่ามีบ้าง
ฉันชอบเสียงเนี่ยไอ้ยะ คนคบกันก็มีบ้าง
มีบ้างนะฮะก็เรียกว่าบางทีเรากินของใหม่ๆเบื่อเราก็อยากกลับไปกินร้านเก่าๆ
อืม เออ ถูกต้องบางครั้งร้านเก่ามันก็แซ่บเวอร์นะเธอของแบบเนี้ยเออก็ยังเปิดบริการไม่ใช่ก็ยังให้แบบโทรหาเธอนี่เธอพ่วงไปกินข้าวได้ยังไงสี่ทุ่มครึ่งคนดูแบบนี้หิวจ้า
ถ้ายังเปิดร้านอยู่นะ ครับ หายหน้าหายตาไปนานครับจากวงการเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยออกมาหนึ่งเพลง
ฉันชอบมากเลยพูดไม่ค่อยเก่ง
ดังมาก พูดไม่ค่อยถูก <laughs> ถูกแล้วไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่รักหมดใจนะครับเรียกว่าอัลบั้มนั้นเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับเอ
เออ เออ ค่ะ
บี Normal เลยนะครับแต่ว่าล่าสุดครับเขาออกเพลงซิงเกิลใหม่พูดไม่ค่อยถูกแล้ว
ค่ะ เหมือนกัน อ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ครับเราไปเจอเขานะครับเราก็เลยไปสอบถามเรื่องแบบว่าเรื่องเพลงด้วยเห็นัว่าติดชาร์ตด้วยแล้วก็ชีวิตรัก
ชีวิตร ก อืม
เมื่อไหร่เนี่ยอายุอานามก็ไม่น้อยแล้วทีเดียวนะครับสำหรับกวาง เอ บี Normal นะ
โห มีคนคบอยู่แล้วก็ไม่บอก
แต่ไม่ยอมแต่งไงผมเคยเจออันนี้ว่าผมผมเคยเจอที่ร้านกาแฟ
ใช่ เออ ฉันบอกเลย
ผมเคยเจอเป็นเป็นเป็นรุ่นน้องนะใช่ไหมอ่าอ่าเป็นรุ่นน้องนะครับแล้วก็เป็นออกแนวลูกครึ่งลูกครึ่งหน่อยอ่าอ่าอ่าคนเดียวกันเปล่า
อืมอืมอืมใช่ เออ คนเดียวกันเลย
เออคนนี้เราเจอที่ร้านกาแฟ
เออ ใช่ไหม
เหมือนแบบว่าเออน้องคนน้อง
เขาไปอาร์ ซี เอ บ่อยๆเลยนะจริงๆอ๋อเหรอ
เออไม่ผมไปเจอที่น้องคนนี้เขาไปแคสงานโฆษณา นะครับหนุ่มกวางเดินเข้ามาในร้านแล้วก็เออมานั่งรอ
อาจารย์จ้า
เฮ้ยกวางรอใครอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบปั๊บสาวคนนี้เดินเข้ามา
เอ อ อ่ะฉันเมาส์กับเธอเพลินแล้วไปถามกวางดีกว่าปะอะ
<laughs> โอเคไปดูเลยครับ
ไม่มีครับบอกได้เลย <laughs> บอกชัดเจน ตอนนี้มุ่งเรื่องงานก่อนละกันเพราะว่างานเยอะมากเลยทัวร์คอนเสิร์ตก็เยอะ ตอนนี้แถมมี มีทัวร์แข่งรถอีกอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวขอจัดการเรื่องงานให้เสร็จก่อนละกันครับยังไม่กล้าจะคิดครับตอนนี้ครับผมเดี๋ยวขอทำงานไปเรื่อยๆก่อนละกันครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีแล้วจะรีบมาบอกซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ เอ บี Normal นะครับเพลงพูดไม่ค่อยถูกนะครับผมตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับเกินกว่าที่คาดไว้เยอะๆแล้ว วิว YouTube ตอนนี้ หนึ่ง เดือนนิดๆเจ็ดล้านวิวแล้ว แล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งหลาย ๆ ชาร์ตแล้วนะครับ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่ที่ให้การต้อนรับการกลับมาถึงแม้ว่ากวางจะหายไปตั้ง หก ปี แต่กลับมาก็ให้การต้อนรับทุกเพลงได้ดีขนาดนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับผม
เป็นไงล่ะคะอัลบั้มนี้ออกมาก็มีแต่คนแบบโอ้ยชื่นชอบ
ถูก คิดถึงไงเพราะว่าตอนนี้ของเก่าเอามาขายใหม่นะขายดีนะ
อืม ถูกต้อง
reunion ทั้งหลายเนี่ยโห
คอนเสิร์ตมาเต็มเลยจ้าตอนนี
จริงเรียก้ว่าเอามาเหอะแบบว่ายุคนั้นนะยุคแบบว่า นะ eighty ninety เอามาเถอะเพราะว่าคนรอดูมะจังก็ยังดูอยู่นะครับก็อย่างที่บอกไป
เออ เออได้ดูมาจาง
เอ บี Normal ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีเพลงนี้นะครับในมือถือก็สามารถโหลดได้นะครับสำหรับพูดไม่ค่อยถูกนะครับแล้วก็ติดตามมันด้วย
อืม ค่ะ อืม ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่ามีภาพหลุดดารากับสาวๆในวงการ
ถูกต้องครับ ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยทำให้สาวๆหลายคนเสียใจแน่นอนครับสำหรับหนุ่มอเล็กซ์ธีรเดชนะครับและหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคนนะครับ
อืม ถูก อืม ส้มฉุนของฉัน
เรียกว่าเป็นขวัญขวัญใจของต้อมห้วยขวาง โดมปกรณ์ลำครับ คุณโดมปกรณ์ลำเขาจะมาอัปเดตหน่อยเกี่ยวกับเรื่องความรักของเขานะครับกับสาวเมเทิลสุขขาว
เออ ใช่และเรื่องการฟ้องร้องด้วย
ถูกต้องว่าไปถึงไหนแล้วนะครับติดตามในช่วง
ค่ะ
Star Focus ครับ